สวัสดีค่ะช่องมุดาไกลบ้านเจซีฮอฟูก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วแวะไปที่ช่องชัยชาแนลพูดถึงเรื่องบอใบไม้ทับถมปอปาตากลมแล้วใครเอ่ยเป็นพยานเท็จแล้วใครเอ่ยจะมีความสุขอยู่ได้แค่สิ้นปีหน้าหรือว่าสิ้นเดือนกันยาปี 2565 และนะคะ4ผู้ชาย4คนผู้ชายเหล่านี้เขามา4คนไอ้มา4คนเขามาทำอะไร เอ๊ะยังไงไปฟังรายละเอียดจากชัยชาแนลกันเลยค่ะ
ไม่ได้พูดให้กลัว แต่พูดความจริง ในบอใบไม้ผมไม่รู้ว่าพี่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกชายไหม อาจจะรู้ก็ได้แต่ผมมั่นใจว่าพี่รู้ ใช่ไหมพี่ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเกี่ยวกับลูกชาย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนไหนชื่อบอนะบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมเนี่ยผมไม่รู้นะครับนะก็พูดตามข้อมูลข่าว นะครับ อย่าช่วยปิดบังอะไรที่มันเป็นผลเสียนะครับ โดนสมมติว่าถ้าโดนหัวหน้าครอบครัวโดนทั้งสองครอบครัวนี่ นะเกิดหัวหน้าครอบครัว3ครอบครัวมึงโดน3ครอบครัว4ครอบครัวโดนหมด4ครอบครัวโอ้โห เป็นประวัติการแห่งกกอกเลยนะ รู้หรือเปล่า นะครับเกิดหัวหน้าครอบครัว4หลังนี่แม่งโดนพร้อมกันน่ะ ซวยหรือเปล่าล่ะ นะครับพวกคุณรู้พวกคุณเห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆผมถึงพูดประเด็นนี้ออกมา ไม่ได้พูดให้กลัว แต่พูดความจริง พวกคุณคือหัวหน้าครอบครัว และหัวหน้าครอบครัวมันมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นคำว่าหัวหน้า เกิดผู้ชาย4คน4หลังนี่มึงโดนพร้อมกันล่ะ โดนข้อหาอะไรนะผมไม่ทราบว่าข้อหาอะไรไม่รู้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น แต่โดนพร้อมกันน่ะ4คนน่ะ เฮ้ยตายเลยนะ พวกคุณไปทำอะไรกันไว้ครับไอ้4คนเนี้ย3คนหรือ4คนพวกคุณทำอะไรกันไว้ครับ ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงพูดเรื่องคุณ4คนขึ้นมานะครับผมตกใจนิดนึงนะวันนี้ผมงงเลยเฮ้ยอะไรวะกำลังเพลินๆนอนอยู่ดีๆเฮ้ย ไอ้4คนอ้าวเฮ้ยเขาบอกไอ้4คนให้ระวังเกิดไอ้4คนที่โดนแล้วมันทำไงวะก็เรื่องของมันสิครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทำงานอ่ะ ใครจะโดนก็เรื่องของมันสิครับถ้ามันผิดมันก็ต้องโดน แต่พวกคุณไปทำอะไรอ่ะ ตายฮะโอ้ยงานเข้าแล้วเว้ย4คนเอ้ย นะฆ่ามา4คน 4 คนอ้ายมา4 คน นะฮะ ตายเลยมึงนะฮะ ไปไม่ถูกเลยว่าใครเป็นใครนะฮะผมเต็มหัวผมครึ่งหัวผม ไม่มีผมมีผมแบ่งแล้วโอ้โหมีทุกรูปแบบสูงเตี้ย นะสูงเตี้ยก็มีนะครับอ้วนดำท่วมทุยมีหมดโอ้โหมึงเตะตรงสเปคเลยว่ะ เฮ้ยมึงตรงเลยอ่ะไอ้ห่าแต่ละคนมึงตรงหมดเลยนะ อ้วนเตี้ยดำผอมสูงผมหัวเต็มหัวโอ้ยมีครบ งานเลยเข้าเลยว่ะ ไม่อยากพูดประเด็นนี้เลย <laughs> พูดแล้วมันยังไงไม่รู้อ่ะ นะฮะ นะนักข่าวว่าสรรหาไม่เอาเรื่องหนึ่งก็เอาเรื่องหนึ่งก็ฝากมา ก็ พวกคุณมีเวลาอีกแค่1 ปี นะครับ พวกคุณรู้ว่าพวกคุณทำอะไรพวกคุณรู้ดีที่สุด นะครับ หัวหน้าครอบครัว4 คนรู้ดีที่สุดว่าทำอะไรไว้ไอ้3 หรือ 4กันแล้วตามประมาณนี้แหละ3 หรือ 4 คนนี่แหละหัวหน้าครอบครัวพวกคุณรู้พวกคุณทำอะไรไว้ผมไม่รู้ว่าใครด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าใครผมไม่รู้ว่าสายข่าวเขาหมายถึงใครด้วยผมไม่รู้ เขาส่งมาบอกว่าไอ้4 คนหัวหน้าครอบครัว4 คนหัวหน้าครอบครัว4 คนพวกมึงระวังไว้ใครทำผิด ต้องได้รับการ ดำเนินการตามกฎหมายแค่นั้น เขาแจ้งมาอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าใครวะ นะครับผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับเขาหรอกครับเขาแจ้งมาให้ผมคุยก็ดีแล้วได้คอนเทนต์คุย ก็เลยลอกข้อมูลจากข่าวนี่แหละนะจากสายข่าวมาคุย นะครับเขาก็เลยฝากว่า4 คนนี้3 คนหรือ4 3 บ้านอะไรวะ3 ครอบครัว ใช่ไหมหรือ4 ครอบครัว4 คนอะง่ายๆเอ๊ะเขาจะงงไหมคำว่า4 คนนะ ผู้ชายหัวหน้าครอบครัว4 คน ระวังไว้ พวกคุณ นะครับ จะแฮปปี้ได้แค่ ปีถึงปีถึงกันยาปีหน้า จากนั้นไปคือกรรมที่พวกคุณจะต้องได้รับ ผมไม่รู้ว่าเขาพูดหมายถึงเรื่องอะไรผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร ไม่รู้ว่าพวกคุณไปเกี่ยวพันกับเรื่องอะไร แต่ถ้าว่าเขาพูดเป็นในๆว่าถ้าทำผิดต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายไปว่าพวกคุณไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแน่ๆไม่งั้นเขาไม่พูดแบบนี้หรอกครับและสี่คนนี้มึงเป็นใครอ่ะ โอ้ยชัยชาแนลมึงอยากรู้จริงๆเลยว่ะ อยากรู้มากๆนะครับผมอยากรู้จังว่าพวกคุณเป็นใครไปทำผิดอะไรทำไมเขาต้องชี้เจาะจงไปที่ไอ้ต้องเอ่ยว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว4 คนผู้ชาย4 คน3 บ้านหรือ4 บ้าน แต่4 คนแน่ 4 คน แต่4 คน3 คนนั่นจะกระทำอีก4 คนคนที่หนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งอ่ะ พยานเท็จเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วพยานเท็จเรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยบอกบ้างดิชัยชาแนลมันอยากรู้อ่ะ นะ ชัยชาแนลอยากรู้ว่าพยานเท็จคือใครคือเรื่องอะไรอ่ะผมไม่รู้เลย ตายแล้วผมไปอยู่หลังเขามานะเนี่ย นะครับไม่รู้ว่าใครคือ3 คน4 คน3 คนกระทำ4 คนอีกคนคนที่4เป็นพยานเท็จเรื่องอะไรวะ งงจริงๆเอ๊ะผมไปอยู่เขาลูกไหนมาวะเนี่ย ภูเหล็กไฟเหรอ หรือเขาวง นะหรือกวนปุ่น ไปอยู่ไหนวะเนี่ยตายแล้วชัยชาแนลสับสนนะฮะความจำ อัลไซเมอร์กำลังกินครับ <laughs> เอาจริงๆจริงๆจริงๆผมไม่โกหกผมไม่โกหกผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใครจริงๆนะครับพวกผมไม่รู้ว่าคุณไปกุ้งเกี่ยวกับอะไร นะครับ แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่เขาไม่บอกตื้อไปมันก็ไม่พูดอย่างเงี้ยนะเขาปากแข็งครับสายข่าวมันปากแข็งแล้วหนังกระติกยิงปากมันอยู่ไม่พูดสักถามเวลาส่งมาให้ผมพูดผมพูดแต่เวลาผมถามกลับไม่ตอบเงียบกิ๊บ นะครับแล้วมันจะรู้เรื่องไหม มันจะวิเคราะห์ยังไงถ้ามันไม่รู้ข้อมูลหน่อยๆใช่ไหม นะครับ แค่นั้นนะครับเขาส่งมานะครับเขาบอกว่า FC รู้ชัยชนะไม่ต้องรู้ FC รู้ก็พอแล้วโอเคครับจัดให้ไม่ให้เสียของนะครับ ไม่ให้เสียของ ก็ตามนั้นนะครับชาย4 คนจริงๆอ่ะเขาแจ้งมาคือชาย3 คน ชายคนที่4คือเป็นพยานนะครับ ถ้าโดน คนที่4ถ้าจะโดนข้อหาพยาน3 คนนี้จะโดนในข้อหา สมในการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายแต่พยาน ผมแซมพยานหน่อย ไอ้พยานไอ้คนนี้ที่มึงบอกมึงรู้เห็นมึงรู้เห็นอะไรเนี่ย จะให้แย่อีกหน่อยไหม จะให้แย่ไหม แย่ได้เนาะไม่ผิดนะใช่ไหม นะครับแย่ได้ ทำเพื่อปกป้องใครวะ พยานน่ะ พยานเท็จน่ะพยานเท็จคุณทำไปเพื่อปกป้องชีวิตใคร หรือปกป้องใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าหรือคุณไปพัวพันกับ ใครเหรอมีความผูกพันเป็นอะไรกันทำไมคุณต้องปกป้อง คนคนนั้น ถึงต้องยอมเป็นพยานเท็จ เพื่อให้คนที่คุณปกป้องให้มันรอดเหรอเจ้าหน้าที่เขามีตา เขามีตานะกูจะบอกให้เขามีตาเขามีหู และสำคัญคือเขาถูกฝึกมา คุณเป็นแค่ชาวบ้านไม่ได้ถูกผ่านการฝึกแบบกลยุทธ์ชุดนี้มา เขามองเขาดูออก การที่คุณมองเห็นในระยะกี่เมตรกี่เมตรน่ะมันมองเห็นในไม่เห็น แต่คุณยืนยันอะไรการที่คุณพูดประเด็นที่แรกๆแต่พอมีการตรวจค้นหรือลื้อหาสิ่งที่คุณพูดไว้คุณไม่ได้เข้าไปลื้อหาแต่คุณไปลื้อหายังอีกจุดหนึ่ง มันขัดแย้งกันเห็นนั่นน่ะ แปลว่าคุณไม่ได้รู้จริงคุณไม่ได้รู้จริงเรื่องนี้แต่คุณไปมีการไปลื้อหาอีกจุดหนึ่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณทำทุกอย่างขั้นถึงยอมเป็นพยานเท็จแม้แต่เวลาคุณสัมภาษณ์หน้าข่าว ดวงตาของคุณมันแสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นคงกับคำพูดตัวเอง คุณสายตาคุณอ่อนแอมันหลอกแหลกมันไม่ชัดเจนว่าคุณที่คุณพูดมันใช่ทั้งหมดนี่หว่า แปลว่าที่มึงพูดมามึงเป็นพยานเท็จนี่ไอ้ห่ามึงปกป้องใครวะ ไอ้คนนั้นมันเป็นใคร ถึงปกป้องขนาดนี้ยอมเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง ในคุกในตารางอย่างเงี้ย ก็รู้อยู่ว่าการให้พยานเท็จในชั้นศาลมันคุกเต็มๆเลยนะ ผมไม่ได้ไปกล่าวถึงคดีนะ ผมไม่ได้กล่าวถึงคดีนะฮะ FC อย่ากล่าวถึงบุคคลที่3นะครับผมบอกก่อนอย่ากล่าวถึงบุคคลที่3นะ ห้ามนะห้ามนะ ห้ามนะครับ ห้ามนะครับห้ามกล่าวถึงบุคคลที่3นะครับถ้าใครเห็นคอมเมนต์ไว้เมื่อกี้ลบออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนั่นนะครับเพราะว่าผมบอใบไม้พูดได้ไม่ผิดครับเพราะว่าคนที่ชื่อเป็นบอใบไม้ได้เยอะแยะไปในประเทศไทย นะครับ นะใครเป็นพยานเท็จผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเป็นพยานเท็จเกี่ยวกับพยานเท็จในคดีอะไรผมก็ไม่ได้พูด นะครับ เพียงแต่ว่าหนึ่งเขาไปลื้อดูภาพการสัมภาษณ์ เขาได้มั่นชัดเจนว่าไอ้นี่มึงโกหกแน่นอน นะครับโกหกว่าเจอตรงอยู่นั่นอยู่นี่พอไปค้นอ้าวเฮ้ยเสือกไปค้นอีกจุดหนึ่งสิ่งที่มึงพูดไว้มึงไม่ได้พาเขาไปค้นเลย นั่นนะอันที่สองดวงตามึงมันไม่ชัดเจน นะครับ เวลาพูดไม่ต้องกระดิกมือ ถ้ามึงกระดิกมือนี่ชัวร์เลยนะครับ หมายถึงว่ารอคำสั่งจากสมองว่า จะทำอะไรต่อไป กำลังคิดนะครับกำลังคิด แค่มึงยืนนี่เขาก็รู้แล้วครับ นะว่าคุณไม่ใช่คนที่รู้เห็นเหตุการณ์จริงๆแต่คุณยอมเป็นคนที่พูดว่าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างยอมเป็นพยานเท็จเพื่อรักษาชีวิตหรือรักษาอิสรภาพใครบางคน แล้วคนคนนั้นมันพัวพันอะไรกับชีวิตของคุณ นั่นแหละคือสิ่งที่น่าสนใจ นะครับ ไม่ได้ขู่ว่าใครเป็นพยานเท็จก็แล้วแต่นะเป็นความคือมันเป็นรายบุคคลอ่ะไม่ได้ผมไม่ได้ไปห้ามว่าเฮ้ยมึงห้ามไปเป็นพยานเท็จมึงห้ามอันนี้ไม่ได้พูด นะครับนี่ไอตัวที่พูดนี่คือไอสายข่าวนี่ เขาส่งมา ผมบอกแล้วว่าผมไม่ต้องอยู่กกอก แต่ทำไมผมรู้ความเคลื่อนไหว นะครับเพราะผมมีอีก10 ตาที่อยู่ในกกอก รู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมด นะครับ แต่ ไม่รู้รายละเอียดเขาส่งมาให้นะจ๊ะนะจ๊ะ วิอยากใช้คำนั้นจัง <laughs> อย่าดีใจคนที่กระทำผิด ไม่มีคำว่าลอยนวล นะครับคุณทำให้เราเสียเวลาพอสมควรคุณสมควรที่จะได้รับกรรมนั้นแล้วนะครับเพราะว่า คุณรู้เห็นอะไรไม่ว่าคนที่กระทำหรือคนที่สมรู้ร่วมคิด นะครับกระทำผิดนั้นโดนด้วยกันโทษจะหนักหรือเบาขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ เจ้าหน้าที่ นะครับว่าใครกระทำ ใครทำอะไรใครเป็นคนอะไรใครเป็นคนสมรู้ร่วมคิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจการกระทำผิด เวรกรรมสาธุกรรมตามทันมาสักที นะครับ มึงยิ้มไป นะครับพอผมหลุดหน่อยปั่นหน่อยแม้เชื่อใจ การที่ผมปั่น การที่ผมบอกอันนู้นอันนี้ไปผมจำบอกให้นะ ประเด็นแรกมันไม่ใช่ที่ผมหรอก มันเป็นคนใครเป็นคนปั่นปัญหาก่อน หลอกพวกผมตั้งแต่เรื่องหมายจับวันนั้นวันนี้ออกมา ใครเป็นคนปั่นเรื่องหมายจับมึงหลอกพวกกูสับสน ทำให้พวกกูต้องโดนด่ามึงปั่น พวกคุณปั่นผมก่อน ปั่นผมเรื่องหมายจับแล้วมาทำหมายซ้อนมาทำเล่นพวกผมทีหลัง ผมโดนยับเลย คราวนี้ผมขอปั่นคืนแต่ปั่นเอาแบบคุกตารางไปให้พวกคุณ แล้วก็ปั่นได้จริงๆเห็นไหมครับ ปั่นได้จริงๆแค่กลางวันใช่ไหมผมปั่นใช่ไหมกลางวันใช่ไหมจริงๆอะผมปั่นก่อนนั้นแล้วใช่ไหมถ้าคนหนึ่งรอดอีกคนก็ต้องรอดมันเชื่อเว้ยเฮ้ย มันเชื่อว่าหลุดออกมาเฉยเลย นะครับมันหลุด นะครับพอกลางวันผมมาพูดไปว่าเห็นไหมครับ มันต้องมีใครมาสืบข่าวในช่องผมจริงๆนะอาตมาจะบินไปต่างประเทศซื้อเครื่องบินเจ็ตอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะฮะ ผมไม่ได้ปั่นพวกคุณนะ ผมพูดอย่างนั้นจริงๆคือเขาพูดมานะครับท่านพูดมาว่ามีคนถ้ามีคนรอดอีกคนก็ต้องอีกฝั่งก็ต้องรอดหรืออีกคนก็ต้องรอด แต่พวกคุณไปเชื่อผมเองผมไม่ได้ปั่นแต่ผมพูดตามคำพูดของใครคนหนึ่ง เท่านั้นเอง แต่แปลว่า สมองคุณไม่ได้ผ่านการพัฒนา สมองคุณไปจำแต่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมองคุณไปจำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า ทำให้คุณลืมคิดว่า ไอ้ชายมึงหลอกกูอีกแล้วใช่ไหมมึงหลอกพวกกูอีกแล้วเที่ยวก่อนมึงก็หลอกกูว่าพวกมึงชุดหนึ่งจะกลับ ใช่ไหมผมไม่ได้ผมพูดจริงๆแต่ผมไม่ได้หลอกเนี่ย ผมไม่ได้บอกFC ผมหลอกนะพวกคุณใครที่มาฟังผมผมหลอกพวกคุณนะว่าชุดนั้นจะกลับเขากลับจริงๆแต่เขากลับไปไหนล่ะ เขาไม่ได้บอกผมนี่ผมจะไปรู้ไหมผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ นะผมเป็นพนักงานเงินเดือนผมจะรู้หาหอกอะไรหรอกเขาบอกว่าเขาจะกลับ ผมก็พูดตามก็เขาจะกลับผมก็พูดตามไงแต่ในแรกเขาเสือกไปซุ่มจับผมจะไปรู้เหรอ คุณก็เสือกโผล่ออกมาทำไมอ่ะ ก็รู้ว่าเขาจะกลับไปเขากลับไปก่อนสิแล้วค่อยโผล่ออกมาไม่เข้าไปปุ๊บมึงโผล่ตอนเย็นมึงโผล่เลยมึงก็ซวยสิ มาหาว่าครูหลอกโอ้ยคิดได้ยังไงนะ ไม่เคยหลอก นะครับเคยแต่ตั๋ว <laughs> นะ ประเด็นนี้ก็เหมือนกันผมไม่ได้หลอก นะครับถ้ามีคนรอดอีกคนก็ต้องรอด ผมไม่ได้หลอกผมเคยพูดต้องนานแล้วไอ้คำนี้ต้องเป็นเดือนแล้วนะ ผมเคยพูดอยู่ ไม่ว่าคุณจำความจำสั้นจำผมไม่ได้สิผมไม่ได้พูดวันนี้พูดไม่พูดผมย้ำให้ไง ผมก็บอก ผมก็คิดหนักใจอยู่ประเด็นหนึ่งนะ ถ้ามีคนรอดอีกคนก็ต้องรอด แล้วใครคือคนกระทำ ผมพูดอย่างนี้ใช่ไหมตอนกลางวันอ่ะ ท่าทางก็ยังจำได้อยู่เลยเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงดิ้นทำไมอ่ะตอนเย็นอ่ะมึงดิ้นทำไม แค่พูดนี่มึงอย่าดิ้นสิอย่ามาโทษกูดิ โทษผมได้ยังไงผมไม่ได้ว่าใครไม่ได้ให้คุณผมก็บอกแล้วผมพูดอะไรไม่ได้ให้ใครคล้อยตามกับสิ่งที่ผมพูด แต่ผมพูดให้คิดวิเคราะห์ โอ้ยเนาะอะไรก็โยนมาที่ชัยชาแนลโยนมาให้หมดซะ นะโยนมาให้หมด นะครับผมพูดว่าถ้าผมบอกว่าFC กับคนที่ฟังผมนะผมจะโกหกพวกคุณนะผมจะมโนนะเกิดคนหนึ่งรอดและอีกคนหนึ่งไม่รอดอย่างเงี้ยอุ้ยมันจะเป็นถ้าผมพูดอย่างเงี้ย แล้วถ้าทางแบบนี้จำไว้เลยนะ เขาปั่นแล้ว <laughs> แต่สิ่งที่ผมพูดผมพูดด้วยใจจริงๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะพลิกแผน นะครับคุณไปคอยตามโอ้ ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ครั้งแล้วครั้งเล่านี่แค่ sample นะนี่ยังไม่ได้ลงภาคสนามจริงๆนะถ้าภาคสนามจริงยิ่งกว่าของลุงพลอีกเฮ้ยจะบอกให้นะโอ้โหทั้งคอมมานโดหนุมานหน่วยพิเศษโอ้โหนะครับนอกเครื่องแบบแค่4หน่วยนี่ <laughs> ผมว่าโอ้โหยอดนี่ แม่คิดไม่ออกว่ามันจะขนาดไหนวะ แล้วเงินประกันตัวจะเท่าไหร่ จะประกันตัวได้ไหมอีกโอ้ย ไปนั่งทำคอนเทนต์อีก3 วัน 3 คืนไม่กินไม่นอนยังเอาเลยนะชัยชาแนลเอ้ยนะฮะ4 ทีมนี่ลงงานงอกเลยนะครับยิ่งกว่าลุงพลลุงพลยังแค่หนุมาน นะครับชุดลุงพลนี่ยังแค่หนุมานนะครับคอมมานโดยังไม่ลงนะเกิดหนุมานคอมมานโดลงกับหน่วยพิเศษลงนี่โอ้โห แต่ไอ้4 คนนี่มึงจำไว้นะครับลุงพลแค่คนเดียวเขาหนุมานพอนะครับ10 นาย10 หรือ 12 นาย นะครับแต่ถ้ามึงเป็น4 คนล่ะ ต้องใช้ถึง4 หน่วยเลยนะเฮ้ย หนุมานคอมมานโดหน่วยพิเศษนะครับนอกเครื่องแบบ <laughs> นอกเครื่องแบบตีวงครับนะครับ นอกเครื่องแบบตีวงนะครับชั้น1ชั้น2ครับหน่วยพิเศษชั้นที่3คอมมานโดหน่วยที่ชุดที่4ในสุดนะครับหนุมานโอ้โหงานงอกเลยบ้านใครก็บ้านใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมึงจะวิ่งไปไหน <laughs> ตายหมดเขาล็อกไว้หมดนะฮะเขาตรึงพื้นที่ไว้หมด นะและสำคัญอย่าเสือกกระดิกหนีนะจะบอกให้อย่าคิดหนียังไงก็ไม่พ้นมันถูกเพ่งเล็งอยู่ขนาดนั้นน่ะมันจะหนีไปไหนมันจะหนีเดียวคือเข้าห้องน้ำมึงนอกจากไปเข้าห้องน้ำแล้วมุดลงชักโครกแล้วไปออกท่อระบายมุดไปกระซอกไปกระดินอย่างเงี้ยหลุด เพราะเขาหาไม่เจอ นะฮะแต่ต้องมีออกซิเจนด้วยนะไม่งั้นนะครับ ไม่มีออกซิเจนหายใจในท่อบำบัดตายนะโอ้โหเป็นข่าวอีกยิ่งกว่านี่อีกนะยิ่งกว่าคดีนี่อีกนะตายในท่อตายในถังบำบัดโอ้โห หมดเลย
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากช่องชัยชาแนลแล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่ฮอฟูก็จะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจในกระแสสังคมตอนนี้ตามติดกันเรื่องคดีน้องชมพู่คดีลุงพลคดีป้าแตนนะคะอย่าลืมนะคะจะมีทนายสี่ท่านดูแลคดีให้ลุงพลป้าแตนนั่นก็คือ 1 ทีมแรกดูแลคดีน้องชมพู่ก็จะเป็นทีมทนายนะคะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายรัชพลศิริสาครและทนายอาคมคงสวัสดิ์ส่วนอีกทนายท่านหนึ่งก็คือทนายสมเกียรติโรจนวรกมลดูแลเรื่องคดีรอบๆด้านไม่ใช่คดีน้องชมพู่นะคะคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นกับลุงพลในแต่ละช่วงเวลานะคะเจซีก็จะมาเอาอัปเดตข่าวสารจากท่านเหล่านั้นนะที่ดูแลคดีให้ลุงพลมาเล่าสู่เพื่อนฟังด้วยเช่นกันนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ